กรมการค้าภายในเดินหน้าช่วยลดค่าครองชีพประชาชนโดยระดมสินค้าราคาประหยัดผ่านกิจกรรม โมบายธงฟ้า จัดจำหน่ายสินค้าลดราคาสูงสุด 60% ในแหล่งชุมชนทั่วกรุงเทพวันละ 30 จุด ถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2567 พร้อมตรวจเยี่ยมและตรึงราคาสินค้า เช่น หมู เนื้อแดง น้ำมันปาล์ม และข้าวสาร ร่วมกับห้างค้าปลีก โดยห้างบิ๊กซีจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าสูงสุด 39% ในขณะเดียวกัน กรมการค้าภายในยังได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการ ตรึงราคาสินค้าจนถึง 30 เมษายน 2568 หากจำเป็นต้องขึ้นราคาต้องเสนอรายละเอียดต้นทุนก่อน ในขณะเดียวกันเตรียมจัดกิจกรรมธงฟ้าราคาประหยัดฉลาดซื้อประหยัดใช้ ทั่วประเทศ เริ่มที่จังหวัดนครพนมในวันที่ 28-29 เมษายนนี้ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลกิจกรรมได้ทางเว็บไซต์ www.dit.go.th หรือร้องเรียนกรณีเอาเปรียบผู้บริโภคที่สายด่วน 1569
ครับ สวัสดีครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ เราได้ ลงพื้นที่นะครับ ได้มาในการตรวจนะครับ เยี่ยมในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะในเรื่องของเนื้อหมูนะครับ แล้วก็น้ำมันปาล์มนะครับ ที่มีการ พูดถึงกันอยู่ในช่วงขณะนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่านะครับ จากสภาวะที่เข้าสู่ อากาศช่วงนี้เป็นอากาศร้อนนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรื่องของแม่หมูนะครับ ก็มีการขาดตลาดไปนะครับ ทำให้ หมูชุดใหม่ที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับ มีการเติบโตไม่ทันกับความต้องการของตลาดนะครับ จึงส่งผลให้ราคานะครับ มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ตามที่เป็นข่าวนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ทางกรมการค้าภายในนะครับ ได้รับมอบหมายมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านพิชัยนริตพันธ์นะครับ ท่านได้สั่งการให้เรานะครับทำงานร่วมกับตั้งแต่ผู้ประกอบการผู้ผลิตนะครับ ฟาร์มหมูนะครับ ตลอดจนไปถึงทางผู้ประกอบการนะครับ ห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ลงมาตรวจกันที่พื้นที่ของห้างบิ๊กซีสาขาสะพานควายนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่านะครับวันนี้ก็จะมีหมูเนื้อแดงนะครับ มีจำหน่ายอยู่ที่ราคา 150 บาทนะครับผม ซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในโครงสร้างที่เป็นปกตินะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับ มีการประชุมร่วมมือกันนะครับ ก็คาดว่าเราจะคงราคานี้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับสำหรับผู้เลี้ยงหรือผู้ประกอบการที่มีความประสงค์นะครับ ที่จะขอปรับราคาขึ้นนะครับ ก็ขอให้แจ้งผ่านมาทางห้างนะครับ แล้วก็ทางห้างก็จะรีบทำรายละเอียดนะครับ ส่งมาที่กรมการค้าภายในเพื่อพิจารณาเหตุผลความจำเป็นนะครับ อย่างไรก็ดีครับ เพื่อจะช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเป็นการดูแลเรื่องค่าครองชีพนะครับเราเชื่อว่านะครับราคาหมูก็ยังจะทรงตัวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมแล้วเดือนหน้านะครับคาดว่าผลผลิต <coughs> น่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ราคาก็น่าจะปรับไปตามเรื่องของกลไกตลาดต่อไปขอบคุณครับครับในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือส่งเสริมนะครับเราก็มีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมบายธงฟ้านะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการลงนะครับจัดโมบายธงฟ้าทั่วกรุงเทพนะครับลงไปยังในเขตชุมชนต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับจัด หมูราคาพิเศษที่หมูเนื้อแดงนะครับราคา140 บาทนะครับซึ่งไม่ได้แตกต่างจากกลไกของตลาดมากนักนะครับแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับมีไข่ไก่นะครับมีน้ำตาลมีข้าวสารนะครับแล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับซึ่งเป็นสินค้าบริโภคที่จำเป็นแก่พี่น้องประชาชนนะครับนอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมธงฟ้านะครับสินค้าสำหรับคนฉลาดเลือกฉลาดซื้อนะครับทั่วประเทศนะครับโดยที่วันที่ 28 29 นี้นะครับเราจะมีการจัดอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ยังมีจังหวัดอื่นๆอีกนะครับซึ่งผู้สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโมบายธงฟ้าก็ดี หรือว่าเรื่องของ งานแสดงสินค้าธงฟ้าก็ดีนะครับสามารถจะติดตามข้อมูลได้ที่ ช่องทางของเว็บไซต์ www.dit.go.th หรือนะครับ ท่านผู้ใดนะครับมีคำถามนะครับหรือว่าพบเห็นการไม่ติดป้ายแสดงราคานะครับหรือการปฏิเสธการจำหน่ายสินค้านะครับสามารถจะโทรแจ้งมาที่เบอร์สายด่วน 1569 ได้นะครับขอบคุณครับแน่นอนนะครับก็คืออยากจะให้มีการจัดโมบายธงฟ้าบ่อยๆนะครับเดือนละ2ครั้งนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณเขตต่อเขตเนี่ยเดือนละครั้งนะครับผมเราก็เรียนว่า ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณก็ดีนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่ถ้าเราไปบ่อยมากเกินไปเนี่ยมันจะเข้าไปรบกวนกลไกการค้าปกติของชุมชนนะครับเราก็จะมีการหมุนเวียนกันไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรถโมบายธงฟ้าเนี่ยก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมไปถึงสินค้าที่เป็นประเด็นนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้านราคา หรือมีปัญหานะครับเราก็จะเอาไปจัดนะครับช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชุมชนที่สำหรับโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยเป็นหลักครับก็วันนี้เราได้รับแจ้งนะครับจาก จาก Big C นะครับว่าทาง Big C ได้ร่วมกับพันธมิตรของทาง Big C นะครับร่วมกันจัดทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับเรื่องหมูแดงนะครับหมูเนื้อแดงนะครับราคา150 บาทนะครับรวมไปถึงน้ำมัน น้ำมันปาล์มนะครับราคาขวดละ 50 บาทนะครับแล้วก็มีข้าวถุงราคาพิเศษ 5 กิโลนะครับ 95 บาทด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆ ให้เลือกจับจ่ายใช้สอยอีกมากมายครับสำหรับราคาไข่ไก่เนี่ยโดยปกติถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปน่าจะอยู่ประมาณ 120 บาทนะครับแต่ Big C ก็จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 109 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นที่รถโมบายธงฟ้าก็ประมาณเฉียดๆ100 บาทนะครับไม่ถึง 100 บาทดีนะครับผมก็เป็นการ ช่วยเหลือ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ